คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างรินทองที่มาแทนรวมเพื่อนของเรานะฮะแล้วก็ สวนมิกนะครับซึ่งลงต่ออีกหนึ่งนัด3ช็อตนะครับ1 2 1 2ผมขออีกรูปหนึ่งครับ1 2 1 2โอเคครับ ตั้งทีมเลย นี่ก็คือน้องๆวิชุทิศนะฮะ ชนะไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อันนี้มาดู คู่ระหว่าง รินทอง กับสวนมิกรินทองจะอยู่ในชุดสีม่วงครับ
ตัวเล่นบอลเป็น
นี้ส่วนมิกนะฮะ เป็นอะไรเอ่ยลูกทุ่มนะฮะ ส่วนมิกได้ทุ่มครับ ลูกนี้ยิงโอ้โห โดนใต้คานเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ1-0รินทองนะครับ รินทองนำมาแล้ว 1-0 ครับ
แล้วที่ไปก็ตัวสำคัญ บอลเป็นหมดเลย
ปาดเข้ามากลางเข้าประตูไปแล้ว2-0ครับ
ยันแม่งอย่างเดียว ยันเข้า
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวนะมี ปัญหาที่เราคิดว่าน่าอาจจะเกิดในเรื่องของ น้องๆใน รุ่น10ปีนี้ของรินทองมี11เข้ามาร่วมทีมด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น ทีมที่ เข้ามาเสริมให้ ในโปรแกรมแทนรวมเพื่อนนะ อีก3ทีมอาจจะมีปัญหา ใน ผลนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธี คุยกับ ผู้จัดการทีมรินทองก่อนว่าในการแข่งขันแมตช์นี้รินทองถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่มีผลเกี่ยวกับคะแนนนะแพ้ชนะยังไงก็ไม่มีผลเกี่ยวนะ ก็ อีก3ทีมที่เหลือจะได้ไม่ กังขาในกิจกรรมในวันนี้นะฮะ อาจารย์ครับ ของ รินทอง ผมให้เข้าร่วมกิจกรรม โดยที่ไม่มีผลกับการแข่งขันเพราะฉะนั้นจะมี3ทีมเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะคัดมาชิงนะ เดี๋ยวนี้ให้เขาร่วมกิจกรรม ฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับ
กินดอกนะ
เดี๋ยวผมตามไม่เอา <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เขา <laughs> โอเค เราต้องชี้แจงก่อนนะฮะ
จ่ายมันไม่ฉีกนี่ไม่จ่ายอะไรตรงตัวเลย
อาจารย์ครับ ของรินทองเนี่ยในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ยังไม่มีผลที่จะเก็บแต้มเข้าชิงนะฮะ
อ้าว
ก็ถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมแทนรวมเพื่อนก็คือให้เด็กๆมาเล่นด้วยกันสนุกๆเพราะว่า3ทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
อ๋อ
เขา มาสมัครตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ พอดีว่าอันนี้มันเป็นนอกโปรแกรม
อ่าแล้วไงต่อครับ
เดี๋ยวผมกลัวว่าจะมีปัญหาในอีก3ทีมว่าถ้าเกิด
อ๋อ
ไม่มี
ตีดูตีดูนู่นหน้าเตะด้วยเห็นไหมเห็นเฟิร์สไหม
ทีมนี้เข้าชิงก็จะมีต้องต กรอบมา1ทีมเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ๋อ
ก็เลยว่าตอนนี้ให้เด็กๆเล่นสนุกสนุก เข้าร่วมกิจกรรมไม่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ก้าวว่างแล้วนะก้าวว่างแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว และเด็กจะได้รางวัลอะไรกลับบ้านไหม
เพราะว่าตอนนี้ ผมเตรียมมาแค่3ถ้วย
เอา
ครับ
เอาแสดงว่าถ้าหากชนะขึ้นมาก็ไม่มีอะไรได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเห็นว่ามาแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยให้มา
อ๋อไม่ใช่แล้วสมมุติถ้าหากผมเสียค่าสมัครปุ๊บเนี่ย
ร่วมกิจกรรมครับ
แล้ว
อ๋อต้องเริ่มเป็นเดือนหน้าครับผม
เอาเหรอ
ครับเพราะว่าโปรแกรมนี้มันจัดล่วงหน้ามาแล้ว
อ๋อไม่ผมไม่ได้บอกเด็กๆว่าผ่อนเลยไม่ต้องจริงจัง
อ๋อ <laughs> ครับและอีกอย่างหนึ่งน้องๆก็11
นะ
ปีด้วยใช่ไหมที่ลงไป
ไม่มันมี
มีป่ะ
10
10 ปี
ครับ
10 ปีประมาณ 5 หรือ6คน
10 บน 11
ครับ
แล้วก็ที่เหลือมันจะมีอยู่แค่คนสอง
ก้าว
ครับ
คนเดียวมั้งเนี่ย
รับได้ก้าวส่งให้ก้าวเห็นไหมน่ะ
มีสองคน
สองคนเนี่ย
ก้าว
ไอ้ยคนเดียวมีคนเดียวครับ
อ๋อ
คนเดียว
ครับ
คนเดียว
ไอ้เบอร์11เนี่ยแค่นั้นเอง
ครับ
ส่งให้ก้าวดิ
ก็คือ
11 ขวบคนเดียว
ทั้
ผมว่า
ก้าวลากไปก้าวลากไป
อะไร 10 หมด
งสองรุ่นนะครับก็คือให้เด็กๆร่วมกิจกรรมด้วยเลยแต่ในเรื่องของผลรางวัลผลเข้าชิงเนี่ย
อ๋อไม่ได้
ก้าวฉีกแล้วบอลส่งให้
ครับไม่ได้ครับผม
โอ้
ก้าวอ่ะ
เพราะผมเกรงว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาทีหลังเพราะอีก3ทีมเขาไม่รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะมีทีมนี้เข้ามาด้วย
อ๋อ
ครับผม
ก็เปลี่ยนเป็นชื่อทีมรวมเพื่อนเลยไม่ได้เหรอเออง่ายดีจัง
ถ้างั้นส่งงั้นก็ ผมก็ present ในนามรวมเพื่อนไปแล้วกัน
ได้
โอเคถ้าอย่างนั้นเนาะจะได้ไม่เสียชื่อเสียงด้วย
โอเคเออเด็กมันจะได้รางวัลกลับไปบ้างนะเข้าใจไหมโอเคนะ
อ๋อแต่ในนี้ผมไม่ได้จัดให้รวมเพื่อนนะครับเพราะว่า
อ้าว
รวมเพื่อนเนี้ยมันเป็นทีมที่ผม เอาอีก2ทีมมารวมกันเพื่อเตะเป็นเพื่อนกับอีกทีมหนึ่งที่มันเศษ
อ๋อ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วมีร่วมกิจกรรมแค่3ทีม
แค่สามทีม
ใช่แล้วก็รวมเพื่อนเนี่ยผมเอามา2ทีมที่เหลือเนี่ยเอามารวมกันเตะเป็นเพื่อน
อ๋อโอเคไม่มีค่าใช้จ่ายเอาไม่มีแต้ม
โดยที่เตะฟรีไม่ มีแต้ม ไม่มีแต้ม
โอ้ยผมก็เด็กมันก็อยากจะหวังจะได้รางวัลอะไรกลับไปบ้าง
ครับ อ๋อเห็นเด็กๆมากันเยอะแล้วก็
อันนี้นี่เขาทีม
กลัวจะไม่ได้เล่น
อันนี้มันทีมเด็กเขามาซ้อมไง
ครับ
แต่ว่าทีมนี้ก็เด็กๆมันอุตส่าห์เล่นเต็มที่แล้วมันน่าได้
อย่าไปอยู่คู่กันดิอย่าไปอยู่คู่กันดิ
อ๋อ
อะไรกลับไปหน่อยนึง
อันนี้เมื่อกี้ผมก็
นู่นว่างแล้วก้าวว่างแล้ว
ตอนแรกก็ลืมชี้แจงไป
ลองลอง ลองคุยกับ ทีมอื่นดีว่าเออในเมื่อเด็ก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 มันร่วมแล้วเนี่ยน่า
อย่ายกเท้าสูงก้าว
ครับ
ให้รางวัลอะไรเด็กกลับไปบ้างอะไรเงี้ยนะให้ถ้วยมันสักถ้วยหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเดี๋ยว
เฟิร์สว่างแล้ว
ผมคิดว่ามันเข้าชิงอยู่แล้ว เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนะฮะ
ไม่มี
เดี๋ยวยังไงเดียวผมเนี่ย
ผมก็ลำบากใจเหมือนกันเด็กมันต้องรางวัลให้เด็กหน่อยนึงเข้าใจไหม
ครับ ตอนนี้คือน้องๆที่เข้ามาเนี่ยมันนอกโปรแกรมคือเป็นโปรแกรมที่เราไม่ได้เซตมาก่อน
อ่า เข้าใจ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 ผมเข้าใจก็เหมือนว่าเราบอกมาแทนเขา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม
ปูลงปูลง
ถูกไหม แต่ว่าใน
ไปไปไป
เมื่อเรามาแทนเขาแล้วปุ๊บเนี่ย
เนี่ยโคตรเล็กเลย
แล้ว ในเมื่อเราเข้าสู่รอบชิงปุ๊บเนี่ยก็น่ามีรางวัลอะไรให้เด็กๆบ้าง
ครับ
นั่นเองเออมีถ้วยให้มันกลับไปสักใบหนึ่งอะไรเงี้ยเออเป็น
มารับกลางรับกลางกลาง ส่งง่ายๆ
กำลังใจให้มันกลับไปเออมันได้ชัยชนะนะมันได้เออมีกำลังใจเล่นในครั้งต่อไปอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวผมขอนอกรอบกับอาจารย์แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอจบคลิปไปก่อนเดี๋ยวผมคุยกับอาจารย์อีกรอบนึงนะครับโอเคครับผมครับ
ได้ ครับได้ครับลองคุยกันก่อนนะ
ได้ครับผมครับ
แล้วได้ข้อมูลขอบอกผมหน่อยนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราลอง นี่แหละครับก็คือเป็นการที่ทำอะไรแล้ว นะ
นี่รุ่น 12ครับเนี่ย
รุ่น10ครับเดี๋ยว
ดูตัวดิโอ้โห10
<laughs> กำลังปรึกษากันอยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปคุยแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะทีมเนี้ยผมจะให้เข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่มีผลคะแนนในการเข้าชิงเพราะว่าเป็นทีมนอกตาราง
ไม่เป็นไร
ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเข้ามาแทรกใน
ไอทีมที่มันนั่น
กิจพิเศษ ก็เดี๋ยวขอปรึกษากันอีกสักรอบนึงครับ นะเพราะว่า ทางนู้นก็ คอมเมนต์มาเหมือนกันครับผมครับ
ให้แต่ตัวมันเล็กๆมันก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่น่าเกลียด
ครับผม ได้ครับ นี่แหละครับก็คือเป็นความลำบากใจของผู้จัดแล้วฮะตอนนี้ จุดประสงค์ของเราคืออยากจะให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรม ให้ มากที่สุดนะฮะแต่ผู้ใหญ่ก็มาเพื่อหวังจะให้เด็กได้รางวัลกลับไปด้วยซึ่งเราก็ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าซะด้วยนะเพราะว่า ไม่รู้ตัวมาก่อนนะฮะว่าน้องๆจาก บ้านรินทองจะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะ ก็เมื่อเห็นน้องๆมาแล้วก็ เปิดโอกาสให้เข้าร่วม พอเข้าร่วมปุ๊บก็จะมีการหวัง ถ้วยรางวัลละ ก็ทีนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับสมาชิกอีก3ทีมที่เหลือแล้วครับ พอดูท่าทางแล้วหน่วยก้านของน้องๆรินทองก็ได้เปรียบทั้ง3ทีมของเราเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้องขอประชุม โค้ชกันสักรอบหนึ่งนะฮะ ไม่มีปัญหาครับทุกปัญหาแก้ไขได้ถ้าทุกฝ่ายเข้าใจกัน ตอนนี้ดูเกมนี้ให้จบกันก่อนนะฮะ อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอประชุมโค้ชผู้ควบคุมทีม ทั้ง4ทีมข้างในหน่อยนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับ ได้ครับหาตัวแทนมาคนนึงก็ได้ครับ แล้วก็เป็นตัวกลางนะฮะคอย ไกล่เกลี่ย เดี๋ยวคงต้อง ขอ เชิญ ผู้จัดการทีมของแต่ละโรงเรียนมาคุยกันนิดนึงนะฮะ เพราะเราก็ต้องขอโทษบ้านรินทองนะครับเพราะว่าตอนให้ อนุญาตให้น้องๆเข้าร่วมกิจกรรมเราก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับว่าเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่มีผลในการแข่งขันนะฮะน้องๆก็ตั้งใจเต็มที่กันเลยนะฮะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะฮะ อาจารย์ครับเดี๋ยวจะหมดเวลาปุ๊บเดี๋ยวขอประชุม4ทีม
ครับ ได้ครับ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 ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวชิ ครับ โอเคหมดเวลาการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวเราขอประชุมหัวหน้าทีมกันสักครู่นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปรินทองชนะ 2-0